มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศรรามเลี้ยงน้องวีจิ ล่าสุดโซเชียลแห่คอมเมนต์ ส่งคืนติ๊กเถอะ หลังจากที่เคยมีข่าวดราม่าค่อนข้างใหญ่นะคะ เกี่ยวกับแม่ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาเผยถึงอดีตสามีหนุ่มศรรามว่าเลี้ยงลูกไม่ดี พัฒนาการช้า ไม่มีเวลาให้ลูก ปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยง และทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์ คลิปของลูกสาวน้องวีจิ โดยทางด้านหนุ่มศรรามพยายามพูดกับลูกสาว แต่การตอบสนองยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตเลยได้เข้ามาแนะนำพ่อหนุ่มศรรามว่า ขอโทษนะคะ ลองให้น้องไปอยู่กับแม่หรือว่าให้แม่มาอยู่กับน้องตอนกลางวันก็ได้ เผื่อเขาเองจะมีพัฒนาการพูดเร็วขึ้น อย่ารอว่าบางคน 2-3 ปี ไม่ต้องรอเวลาค่ะคุณพ่อทำเพื่อลูก อย่างอื่นเอาไว้ก่อน ตอนนี้ลูกสำคัญที่สุด เดี๋ยวก็เข้าโรงเรียนไปเจอเพื่อนๆแล้ว และมีความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะ เข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ